วนเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจพี่
เพลงเก่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเพลงที่มันมีความไพเราะในท่วงทำนองนะครับแล้วก็ถ้อยคำที่สละสลวยสวยงามของผู้ประพันธ์ที่เขาตั้งใจเขียนเอาไว้ในแต่ละช่วงในแต่ละยุคในในช่วงนั้นๆนะครับเราก็ได้เห็นถึง เรื่องราวภาพต่างๆที่เกิดขึ้นจาก แต่ละเพลงที่เขาเขียน เขาอยากเล่าเรื่องความรักเขาอยากเล่าเรื่องความเศร้าความเสียใจเราก็จะเห็นภาพต่างๆที่เราได้ฟังเพลงขึ้นมา แบบนั้นเลยครับในในยุคนั้นว่าอ๋อความรักในยุคนั้นเป็นยังไงความรักสมัยพ่อแม่เราเป็นยังไงความรักสมัยแบบรุ่นเก่าๆเขาเป็นยังไงมันมีความสวยงามทั้งทั้งภาพที่เราได้เห็น ที่เราจินตนาการกับเสียงเพลงที่เราได้ยิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนครับมาชมคอนเสิร์ตเล่าขานตำนานเพลงปฐมบทนะครับที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับสามารถจองบัตรได้แล้วครับที่ Ticket Melon นะครับหรือว่าทาง Facebook Page ของเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่าครับยังไงก็